รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะ เมืองไทยเมืองเกษตรวันนี้นะคะ ลงพื้นที่มาที่ตำบลลำพญากลางอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสระบุรี และยังเป็นแหล่งปลูกพืชเกษตรที่สำคัญของจังหวัดสระบุรีด้วย และวันนี้นะคะเราลงพื้นที่มาที่ไร่องุ่นนายเก่ง ซึ่งที่นี่นะคะมีการปลูกองุ่นไร้เมล็ด จะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปติดตามกันค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะอยู่ภายในไร่องุ่นนายเก่งค่ะ ซึ่งอยู่กับเจ้าของสวนแล้วนะคะ คุณนฤพลโตพันธ์หรือคุณเก่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตามที่เราเข้ามาเราทราบว่าที่นี่เป็นสวนที่สองแสดงว่ามีหลายสวนด้วยกัน
มีสองสวนครับ
ค่ะ
สวนอีกสวนหนึ่งอ่ะจะอยู่ในเขตอำเภอปากช่องครับ
ค่ะ
แต่สวนเนี้ยเป็นสวนที่สองก็คืออยู่ในเขตอำเภอมวกเหล็กของจังหวัดสระบุรีครับ สวนหนึ่งก็คือตอนแรกก็ไม่ได้หลายไร่มีอยู่7-8โรงเรือนเสร็จแล้วพอนั้นเราก็ขยายเพิ่มไปเป็น10 15โรงเรือน
ค่ะ
ทีนี้ พื้นที่มันจำกัด
อืม
เราก็เลยมาสร้างสวนใหม่เป็นสวนที่สองเป็นไร่ที่สอง
อืม
ที่แปลงนี้8ไร่ครับซื้อไว้ 8ไร่ก็จะเป็น
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็นแปลงองุ่น4ไร่
ค่ะ
แล้วก็เป็นแปลงอะโวคาโดประมาณ3 ไร่
อือฮึ
แล้วอีก1ไร่นั้นก็เป็นที่ปลูกบ้านเป็นที่อยู่อาศัย
องุ่นที่เราปลูกนี่เป็นพันธุ์อะไรคะ
ภาษาฝรั่งก็แบ็กโอปอครับแต่ถ้าภาษาไทยเราที่เรียกกันทั่วไปติดปากก็ไร้เมล็ด
ค่ะ ค่ะ
ปากช่อง
องุ่นพันธุ์นี้นี่ ลักษณะเด่นๆเขาเป็นยังไงบ้างคะ
คือเป็นองุ่นทานสดลักษณะเด่นคือมีรสชาติหวาน
ค่ะ
แล้วก็เนื้อกรอบผิวจะบาง
อืม
คือที่มันอร่อยเพราะว่ามันผิวบาง
อืม
เมื่อรสชาติหวานและกรอบเนี่ยผิวบางด้วยมันก็จะกินอร่อย
อืม
เป็นไงอื้อเลย
ดีค่ะ
เรามาถามกันบ้างอย่างองุ่นเนี่ยถ้าเกษตรกรผู้ปลูกรายใหม่อยากจะปลูกองุ่นเนี่ยเขาจะต้องเลือกปลูกในหน้าไหนถึงจะต้นโตดีไม่ตายก่อน
คือเราจะไม่ปลูกหน้าหนาวเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยฤดูหนาวเนี่ย พอเราปลูกไปแล้วเนี่ยการที่พืชจะแตกยอดหรือออกรากพืชเจริญเติบโตเนี่ยจะช้ามากเพราะอากาศหนาวและช่วงอากาศหนาวฤดูหนาวเนี่ยแสงจะน้อยพอแสงน้อยปั๊บ การที่พืชจะแตกยอดหรือแตกใบใหม่จะช้าครับเราจะเลือกปลูกฤดูร้อนพืชจะได้แตกยอดเร็วเพราะแสงเยอะและอากาศมันเหมาะสมกว่า
เขาชอบอากาศแบบไหนคะ
องุ่นชอบกลางวันร้อนกลางคืนเย็น การวางแผนปลูกเนี่ยเราก็ต้องคิด ดูก่อนว่าเรามีพื้นที่เท่าไหร่ครับ
อืม
อย่างพื้นที่4ไร่เนี่ยมันจำกัดเราก็ทีนี้เราต้องมาวางแปลงว่า แถวหนึ่งเราต้องกว้างเท่าไหร่อย่างที่เนี่ยนะครับกว้าง9เมตร
อืม ค่ะ
9 เมตรแล้วหลังคาเราทำ2โรงชนกันก็จะเหลือพื้นที่ว่างให้น้อยที่สุดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ก็ต้องวาง อยู่ที่จำกัดว่าพื้นที่เราจำกัดแค่ไหน
ค่ะลักษณะห่างประมาณกี่เมตรคะ
อย่างที่เนี่ยเมตร50ครับ
ค่ะ
เมตร50แต่ค้างเรากว้าง10 เมตร
ค่ะ
แล้วก็ต้นห่างกัน4 เมตร
ค่ะพอเราเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเริ่มปลูกใหม่ๆตอนแรกๆที่เราปลูกนี่เราต้องทำตัวข้างบนนี้เลยเลยค่ะ
ใช่ครับ
ลงเขาเรียกโรงเรือน
ต้องทำต้องทำระบบค้างก่อน
อ๋อค่ะ
วางแปลงก็คือทำระบบค้าง เสร็จแล้วก็ทำโรงเรือนหลังคาครับแล้วเสร็จแล้วก็มาเดินระบบน้ำที่เราทำโรงเรือนเนี่ย เราต้องการคือกันฝน
อืม
กันน้ำฝนไม่ให้โดนยอดโดนใบเรา
ค่ะ
องุ่นเนี่ยมันอ่อนไหวต่อโรคเชื้อรา
ค่ะ
ทางใบ
อืม
นะครับ ทีนี้บ้านเราเนี่ยมันเป็นอากาศร้อนชื้นเรื่องโรคเชื้อราพวกนี้มันก็จะเยอะ ถ้าเรามีหลังคาแล้วเนี่ยคือมันใบเราไม่โดนน้ำฝนไม่โดนน้ำค้าง
ค่ะ
เราก็จะไม่ต้องเป็นต้องไปพ่นยาบ่อย
อืมแล้วตัวค้างเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำตัวค้าง
ก่อนใช่ไหมครับ
ก่อนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะลำต้นเขาจะไปยังไงคะ
ค้างเนี่ยเราจำกัดอยู่แล้วเพื่อว่าให้อยู่ประมาณเมตรเมตร70เมตร65อะไรประมาณนี้ครับ
อืม เพื่อให้ง่ายต่อการเก็บ
เพื่อให้ง่ายในการทำงานองุ่นเนี่ยพอขึ้นไปเนี่ย พอถึงลวดถึงค้างแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปทำโครงสร้างกิ่งให้เขา
ค่ะ
เป็นกิ่งแยกออกไปหลายๆยอดหลายๆกิ่ง
ค่ะอืม
นะฮะทำทรงพุ่มว่างั้นเถอะครับ
ค่ะ บางแปลงที่เราไปเนี่ยความกว้างของระหว่างต้นไม่กว้างมากที่นี่ถือว่าค่อนข้างกว้างอันนี้เป็นเทคนิคของเราเอง
ฮะ ใช่ครับเพราะว่า ถ้าต้นถี่มากปีแรกเนี่ยไม่เป็นไรพอปี2ปี3เนี่ยองุ่นก็กิ่งมันจะทับกันเยอะเพราะกิ่งทับกันเยอะเสร็จแล้วเนี่ยใบมันก็จะเหลือง
ค่ะ ค่ะ
อย่างใบเหลืองเนี่ยพอใบเหลืองใบก็จะร่วง
อืม
แล้วคือเรียกว่าใบมันหนาไปกิ่งมันเยอะไป
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราจะไปทำลูกจะไปแต่งกิ่งแล้วจะให้เป็นดอกเป็นลูกเป็นผลเนี่ย มัน control ไม่ได้
ក៏មិនតែប្រកែក៏អត់នោះទៅចូលអស់
แล้วการให้น้ำเราให้ในช่วงไหนบ้างคะ
น้ำก็ถ้าอย่างช่วงที่เราแต่งกิ่ง พอหมดผลแล้วเนี่ยหมดผลปุ๊บผมก็พักต้น2เดือน
อืม
พักต้น2เดือนแต่ระหว่างที่เราพักเนี่ยเราก็ให้ปุ๋ย ขี้วัวปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่ที่เราให้นะครับแล้วก็รดน้ำไปอาทิตย์ละครั้ง2ครั้งแต่แล้วพอตอนที่จะแต่งกิ่งเพื่อจะให้เป็นดอกเนี่ย ตอนนั้นเราต้องให้น้ำเขาเยอะหน่อย
อืม
แต่พอช่วงสุกเนี่ยช่วงที่เราเก็บเนี่ย
ค่ะ
10วันเที่ยวด้วยซ้ำเพราะว่า
อืม
เราต้องการให้เขาสุกและให้มีความหวาน
อืม
ครับเราไม่จำเป็นต้องไปให้มากและให้ครั้งหนึ่งไม่ได้ว่าจนเปียกมากแค่โชยเฉยๆให้พื้นชื้นๆแค่นั้น
ค่ะ ค่ะ แล้วองุ่นเนี่ยเขาให้ผลผลิตทั้งปีไหมคะหรือว่าให้เฉพาะฤดูกาล
องุ่นเนี่ยมันเป็นพืชที่ว่าเราสามารถ control มันได้ว่าเราจะกำหนดให้มีผลตอนไหนให้สุกตอนไหนคือเราต้องนับวันเอาแต่เราก็ต้องอยู่ที่การที่ว่าเราจะมีตารางมีแปลนว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะแต่งกิ่งเดือนนี้
ค่ะ
เสร็จแล้วให้ผลมันสุกเดือนนี้
ค่ะ
อย่างนั้นครับ
อืมแสดงว่าเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยแต่ละแปลงแต่ละเรียกเป็นแปลงใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะแต่ละแปลงเนี่ยก็คือจะเก็บไม่พร้อมกัน
อย่างของผมเนี่ยผม มีตลาดที่กว้างที่เยอะที่จะรองรับผลผลิต
อือฮึ อืม ค่ะ
ผมก็จะแต่งทีเดียวเลยอย่าง4ไร่เนี่ยผมแต่งทีเดียวหมดเลยพร้อมกันเลย
อืม
ทีนี้องุ่นก็จะออกเยอะแต่ผมขายทันครับแต่บางคนบางสวนเขาจะแต่งทีละแปลงทีละแปลงทีละแปลงเพื่อว่าให้มีผลผลิตทุกเดือนทุกอาทิตย์ก็ได้อย่างนั้นครับ
ค่ะ อืม อืม อืม
แต่ผมเลือกทำแบบที่ว่า
เก็บพร้อม
อย่างไร่2เนี่ยผมแต่งทีเดียวเลยและไร่หนึ่งผมมีองุ่นหลายโรงกว่านี้ผมก็จะแบ่ง10 โรง คราวหนึ่งแล้วก็เว้นไปอีกเดือนหนึ่งอีก10 โรง
อืม ค่ะ
พอสุกโรงหนึ่งไอ้ล็อกที่1สุก
ค่ะ
เริ่มจะหมดไอ้ล็อกที่2ล็อกที่2ก็เริ่มสุกตามมาเขาจะได้มีองุ่นเชยกันตลอด
ค่ะ
ช่วงฤดู ที่เราขาย
ลักษณะขององุ่นที่เราจะเก็บได้จะมีลักษณะยังไงบ้างคะ
หนึ่งเลยคือเรามองเห็นชัดเลยคือสีครับสีก็จะดำแดงคือจะสีจะเข้มเป็นสีม่วงสีดำ
ค่ะ ค่ะ สีแดง ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็สอง ลูกก็จะแข็งแล้วก็สังเกตเราจะมองยังไงให้รู้ว่าหวานไม่หวานแล้วก็สังเกตที่กิ่งเขาก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลคือกิ่งเริ่มแก่
ค่ะ อืม
นี่ตรงนี้ ตรงนี้ อันเนี้ยอย่างเนี้ยคือกิ่งอย่างเนี้ยกิ่งเนี้ยครับกิ่งจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมครับถ้ากิ่งอ่อนมันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ก้านของช่อเนี่ยจะต้องเป็นเริ่มเป็นสีน้ำตาลโคนก้านอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับทีนี้มันก็จะอันนั้นแน่นอนว่าแก่จัด ก็จะมีรสชาติที่หวานแล้วก็เนื้อที่จะกรอบครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็คือใกล้เก็บได้แล้ว
ครับผม
ถ้าเราเห็นเขียวๆเนี่ยก็คือยัง
ยังครับ
ค่ะเดี๋ยวเราหาโซน
นี่อย่างนี้ยัง
ค่ะอันนี้มันจะเนี่ยกิ่งมันจะต่างกันเลยมันจะเขียวเลยค่ะ
ใช่ครับยังเขียวอยู่ครับแต่เพิ่งจะเริ่มแดงเริ่มสีน้ำตาลครับ
อืม คือว่าถ้ามันเก็บได้ก็ตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลเลย
ด้วยครับครับ
ค่ะแล้วก็กิ่งนี้ก็จะแก่
เนี่ยครับเนี่ยอย่างกิ่งเนี้ยเห็นไหมครับตรงนี้เริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้ว
ค่ะ
ฮะอย่างเงี้ยครับก็เริ่ม
อืม
จะแก่
ค่ะ
เริ่มจะหวาน
แล้ววิธีเก็บของเราเก็บตั้งแต่โคน
เราจะต้องตัดให้สุดครับตัดให้
ก้าน
สุดก้านเลยเพื่อ องุ่นจะได้ไม่เหี่ยวเร็ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็อยู่ทนได้หลายวันเผื่อบางทีเรา
อืม
คนรับไปขายหรือคนที่จะซื้อไปกินก็ซื้อไปทานเนี่ยก็ยังเก็บได้หลายวันมันจะไม่เหี่ยวไม่ก็ยังคงความอร่อยอยู่
อืม อืม ค่ะ องุ่นเนี่ยตั้งแต่เขาออกดอกจนเป็นผลเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่วันคะ
นับจากวันแต่งกิ่งถึงวันที่เริ่มเก็บขายได้คือวันแต่งกิ่งนับเลยนะครับ100วัน
อืม
ก็คือ3เดือนกว่าๆแต่งกิ่งปั๊บแล้วนับไปอีก3นับไป100วันเลย3เดือน 3เดือนฝ่าก็คุณก็เริ่มเก็บขายได้แล้ว
ค่ะ แสดงว่าที่นี่ออกผลผลิตทั้งปีเพราะว่า
ปีละไม่ทั้งปีครับคือปีละ2ครั้ง
ปีละ2 ครั้งอยู่ที่การพอเราตัดแต่งกิ่งปุ๊บ ทิ้งไว้สักพักเขาก็จะเริ่มออก
เป็นดอกแล้วก็เป็นผล
ดอกแล้วก็ออกผล
ครับ
ค่ะเดี๋ยวพาชมในแปลงหน่อยนะคะว่าแปลงของที่นี่อะค่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้กำลังเก็บผลผลิต ทั้งแปลงเลยใช่ไหมคะ 4ไร่
ใช่ครับใช่ใช่
จะแดงหมดเลย
ใช่ฮะตอนนี้
ใช้เวลาเก็บผลผลิตตั้งแต่ต้นยันจบกี่เดือนคะ
เนี่ยจะหมดแล้วครับก็เริ่มคือเหลือน้อยเหลือน้อยมากแล้ว
อืม นี่คือเหลือน้อยนะคะแต่ว่าเรามองไปเนี่ยก็คือจะแดงแดงทั้งแปลงเลยค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ก็อย่างที่บอกค่ะลูกเขาจะเล็ก
ฮะลูกจะไม่ใหญ่พันธุ์เป็นพันธุ์ของเขาจะเป็นลูก
ลูกเล็ก
ประมาณนี้ขนาดนี้ครับ
ค่ะซึ่งแต่ละวันเนี่ยเราจะเก็บตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหนคะ
องุ่นถ้าจะให้ดีเลยนะครับคือต้องตัดช่วงเช้า
อืม
ช่วงเช้าเพราะว่า ลูกเขายังจะแข็งอยู่
ค่ะ
แล้วมันก็จะพอเรา ไปตลาดหรือว่าเราไปส่งคนขายคนกินเนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังจะสดอยู่นานครับผม เอาละ แถมไปมั่ง อ่า ยกมาหมดเลยองุ่นถ้าจบฤดูเลยทั้งหมดทั้งแปลงนี้นะครับ ถ้าแต่ปีนี้ไม่ดก
อืม
แต่ถ้าปีที่ดกจริงๆน่ะองุ่นแปลงนี้ได้10 ถึง 15 ตันครับ
15 ตัน
15 ตันคือ
ค่ะ
15,000 โลแต่ถ้าช่วงไม่ดก ก็ประมาณ 7-8 ตัน 6-7 ตัน 7-8 พันโลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วงผลผลิตที่ออกเนี่ยก็การเก็บเนี่ยก็อยู่ในช่วง ระยะเวลากี่เดือน 1 ถึง 2 เดือนหรือถึงไหมคะ
ประมาณเดือน1 เดือนกว่าครับ 1 เดือนกว่าครับ
1 เดือนกว่าๆ ค่ะ ถ้าเราขายผลผลิต ที่ไร่เลยจะกิโลกรัมเท่าไหร่คะ
100 บาท
100 บาท
ราคาแบบ อย่างคนที่เข้ามาซื้อที่ไร่เนี่ย
อืม
ที่ไร่เนี่ยเราก็ถือว่าไร่เราอยู่ลึกนะครับเราไม่ใช่อยู่ติดถนนติดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขายในราคาส่งไปเลย
อืม อืม
นะครับผมก็ส่งราคาโล100แต่คนที่มาซื้อในไร่ก็เหมือนก็เป็นคนเหมือน เป็นเพื่อนบ้านเป็นเพื่อนฝูงเป็นญาติเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขายราคาส่งไป
อืม อืมค่ะ
แค่ขายแค่ราคาส่งเท่าราคาส่ง
แสดงว่าเราไม่มีหน้าร้าน
ใช่ครับ
เป็นการส่งหรือว่าจะเข้ามาซื้อในไร่ก็ได้
ใช่ครับครับ
ค่ะนอกจากองุ่นแล้วที่นี่ยังปลูกอะไรอีกบ้างคะในพื้นที่ เมื่อกี้ที่เราทราบว่า
อ่า มีอะโวคาโดครับ
อันนี้ออกผลผลิตหรือยัง
ตอน ตอนนี้เป็นดอกอยู่ครับอะโวคาโดจะมีผลเก็บได้ช่วงเดือน
อือฮึ
10เดือน 11ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราทราบมาก็คือกุหลาบ
ครับผม
อันนี้เก็บทุกวัน
กุหลาบเป็นกุหลาบมอญกุหลาบ ร้อยมาลัยอะครับเก็บทุกวันครับเก็บทุกวัน
อืม แล้วอนาคตที่นี่มีโอกาสที่จะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้างไหมคะ
ก็อยากเปิดครับแต่ทีนี้ว่าเรายังไม่มีทุน หรือไม่มีความพร้อมในด้าน การลงทุน
อืม
แบบนั้นคือการถ้าเปรียบเป็นท่องเที่ยวเนี่ย หนึ่งคือคุณต้องทำสถานที่มันสวยงามสองต้องมีที่จอดรถมีนู่นมีนี่มีคนคอย ต้อนรับ อย่างนั้นแล้วอย่างหนึ่งคือผม
อืม
ยังไม่มีคนมาช่วย
อืม
อย่างลูกก็ยังไม่โตอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ค่ะ
ยัง
แต่ก็เตรียมไว้แล้วเพราะ
เตรียมไว้ครับ
ดูจาก สถานที่แล้วก็ดูจากแปลงแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความพร้อมสะอาดแล้วก็ สามารถเดินเที่ยวชมได้เลย
ครับ
จัดระบบได้สวยมาก
ครับ
ต้องสั่งสมวิชาใช้ประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนกว่าจะถึงวันนี้ค่ะ
ก็ผมทำมา10 ปีนะฮะแต่ทีนี้ว่าผมก็ไม่ได้เรียนเกษตรไม่ได้เรียนอะไรหรอกทีนี้ว่า
อืม
เราผม ได้เพื่อนที่ดี
อืม
เขาเพื่อนที่ทำสวนองุ่นเขาทำก่อน
ค่ะ ค่ะ
ได้เพื่อนที่ดีเสร็จแล้วเพื่อนก็แนะนำแล้วเราก็ถามเพื่อน
อืม
หลายๆคนหลายๆคนที่ทำสวนองุ่นเขาก็เราได้เพื่อนที่ดีเขาก็บอกเราแล้วก็บอกความจริงกับเรา
ค่ะ ค่ะ
บอกเราทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็เอามาเปรียบเทียบคนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนี้
ค่ะ
จริงไหมยังไงแล้วเราก็มาเปรียบเทียบกับสวนเราดินของเราต้นของเรา
ค่ะ
น้ำของเรา
อืม
พื้นที่ของเรา
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาต้องมาดัดแปลงเอาว่าเฮ้ยเราจะทำยังไง แก้ไขยังไงให้มันได้ผล
อืม
ให้มันได้ผลดีอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ องุ่นเนี่ยถ้าบ้านเรือนประชาชนที่เขาดูรายการแล้วเขาเห็นแล้วเขาอยากปลูกไว้รับประทานเองที่บ้านนี่สามารถปลูกได้ไหมคะ
ปลูกได้ครับปลูกได้แต่ทีนี้ว่า มันสำคัญคือต้องมีหลังคาผ้าใบพลาสติกเนี่ยใสๆเนี่ยให้กันน้ำฝนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ปลูกต้นสองต้นนี่เราต้องจำเป็นเราต้องดูแลยังไงถ้าเราปลูกไม่เยอะอะค่ะ ปลูก
ก็ต้องทำหลังคาเหมือนกันทำระบบค้างเหมือนกันนี่แหละครับแต่เราก็ทำเล็กๆได้ปลูกไว้
อืม อืม
มันต้องฉีดยาตอนที่อ่อนๆเนี่ยก็ต้องไปศึกษาเรื่องว่าโรคอันนี้ต้องใช้ยาตัวไหนกันโรคอันนี้แมลงตัวนี้ต้องใช้ยาไหนกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็ได้ปลูกได้ครับ
แล้วเราจะไปดูผลผลิตกันนะคะตั้งแต่เช้าที่นี่มีการเก็บผลผลิตแล้วแล้วก็เตรียมที่จะส่งผลผลิตไปยัง ร้านค้าหรือว่า
ครับ
ตลาดต่างๆที่สั่งอยู่
ครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาชมสวน องุ่นกัน องุ่นของเรา จะ เริ่ม ตัดผลผลิตขาย อีกประมาณ15วันฮะ ความหวานถึงจะได้ และสีและรสชาติ ถึงจะหวานอร่อย
ได้รับการตอบรับยังไงบ้างคะสำหรับองุ่นของไร่คุณเก่ง
ก็ขายดีครับขายดีเพราะว่าหนึ่งคือเราทำคุณภาพให้ตรง ความต้องการของลูกค้า คุณภาพก็คือมันต้องหวานต้องได้อายุจริงๆเราถึงจะตัดขาย
เช้าเช้าหนึ่งเนี่ยที่เราเก็บแต่ละวันประมาณกี่กิโลกรัมคะ
อย่างช่วง ฤดูที่เราเก็บเราตัดองุ่นขายจริงๆเนี่ยอย่าง วันอย่างอาทิตย์หนึ่งผมจะมีตัดอยู่แค่ วันศุกร์หรือวันพฤหัส2 วันเนี่ยก็ประมาณ2 ตันครับก็คือ
อืม
2,000 โล
ค่ะ
ก็ประมาณ200 ตะกร้าเนี่ยครับ
ค่ะ
ตะกร้าละ10 โล
องุ่นที่นี่เมื่อกี้ที่บอกว่าปีหนึ่งเก็บได้2รอบเรามีการกำหนดไหมคะว่าเราอยากให้ออกช่วงไหนได้บ้าง
เราต้องวางแผนว่าช่วงฤดูไหนเราจะขายของเราดีองุ่นเราดีอย่างที่เนี่ย มวกเหล็กปากช่อง เขาใหญ่เนี่ย ต้องขายนักท่องเที่ยว เราก็จะพยายามให้มันสุกช่วงเดือน10เดือน11เดือน12ถึงปีใหม่
อืม
อย่างเงี้ยครับ คนมาเที่ยวเยอะเราก็ได้ขายของเราดีแล้วก็คนที่เอาไปขายก็ขายดี
อืม
ขายได้เร็วอย่างเงี้ยครับ
อนาคตมีการตั้งแผนไว้ยังไงกับ ไร่ของเราบ้างมีการขยายหรือมีการ บริหารจัดการยังไงต่อไป
เราอยากมีหน้าร้านนะครับคือเราจะได้
อืม
ขายปลีกด้วย พอเราขายปลีกเนี่ย เราก็จะได้ มูลค่าได้ราคาเพิ่มขึ้น
อืม
ใช่ไหมครับเราก็จะได้มีผลกำไรมากขึ้นแต่คือตอนนี้คือเราขายส่งเป็นหลัก เราก็ขายในราคาเท่านี้แต่ถ้าเราขายมีหน้าร้านแล้วเราขายปลีกเองด้วยเนี่ยเราก็จะ ได้กำไรมากขึ้นเราคิดอย่างนั้นนะครับแล้วก็จะมีคนรู้จักเราเพิ่มขึ้นเพื่อเรามีหน้าร้านใช่ไหมครับครับแล้วมีลูกค้าเพิ่มขึ้น
อืม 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 ตอนนี้มีความพร้อมแค่ไหนคะ
ตอนนี้ยังครับเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่มี ทุน นะฮะที่จะต้องไปลงทุนมีหน้าร้านก็คือทำเลต้องอยู่หน้าถนนหลัก ที่มีคนผ่านไปมีคนสัญจรเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็ต้องใช้ทุนสูงแล้วก็ต้องไปสร้างร้านแล้วก็ต้องไปสร้างโรงเรือนองุ่นปลูกโชว์นู่นนี่นั่นให้เขาเห็นว่าเฮ้ยมีองุ่นจริงทำจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ถ้ามีหน้าร้านคิดว่าถ้าเราทำหน้าร้านเราอยากจะทำภายในไร่หรือว่าออกไปเปิดตลาดข้างนอกคะ
จริงๆนะผมอยากได้หน้าถนนได้ข้างนอกมากกว่าเพราะว่า
อืม
คนที่ผ่านไปผ่านมามันเยอะกว่าอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าอยู่ลึกมากบางคนเขาก็ไม่กล้าเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ถ้าคนที่เขาสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีครับช่วงฤดูที่มีองุ่นผมก็ ยินดี เปิดให้เข้าแต่ต้องโทรมานัดก่อนว่า จะเข้าเวลาไหนช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางที
อืม
เราไม่ได้อยู่สวนทั้งวันอย่างเงี้ยครับอยู่ไร่ทั้งวัน
อืม ค่ะ
ครับ
ทิ้งท้ายนะคะ อยากฝากอะไรถึงผู้บริโภคบ้างคะเรื่องขององุ่น และก็ผลไม้ต่างๆจาก ไร่นายเก่งรวมถึงที่มวกเหล็กด้วยค่ะ
ทางไร่เราก็พยายามทำให้ได้คุณภาพนะครับแล้วก็ ฝากถึงผู้บริโภคหรือคนที่ซื้อ ผลผลิตหรือซื้อของซื้อผลไม้จากไร่เราหรือชาวสวนเขตมวกเหล็กเขตปากช่องเนี่ย ก็ช่วยอุดหนุน เราด้วยแล้วก็ ถ้ามาซื้อที่เนี่ยคือหมายความว่าคุณได้ของจาก ชาวสวนจริงชาวไร่จริง
ค่ะ
แล้วก็จะได้ราคาถูกและได้คุณภาพจริงนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือองุ่นนะคะพืชอีกทางเลือกค่ะซึ่งรสชาติที่นี่นะคะการันตีนะคะถึงรสชาติความหวานความสดและกรอบอร่อยนะคะที่มวกเหล็กค่ะ ปลูกเพียง1ปีก็สามารถรับประทานผลผลิตได้เป็นพืชอีกทางเลือกที่เกษตรกรท่านใดสนใจก็สามารถที่จะมีการปลูกเพิ่มรายได้ให้ตัวเองและวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณเก่งคุณนฤพลโตพันธ์เป็นอย่างสูงค่ะที่ให้โอกาสเราเข้ามาเยี่ยมชมไร่องุ่นนายเก่งแห่งนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันและคุณเก่งลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่ อย่างพอดี เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร